วันนี้พวกเราอยากจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับคีย์บอร์ดและเมาส์จากแบรนด์ Thunderobot ถึงชื่อนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูชาวเกมเมอร์ไทยสักเท่าไหร่ แต่ว่าชื่อนี้ครับได้โลดแล่นในวงการโน้ตบุ๊กและเกมมิ่งเกียร์มาตั้งแต่ปี 2014 แล้วครับ เป็นแบรนด์ชั้นนำจากประเทศจีนที่พวกเราได้ลองสัมผัสเองแล้ว ว้าวมากๆ เป็นแบรนด์ที่ให้สเปคและอุปกรณ์มาเยอะมากๆนะครับ แถมเป็นแบรนด์แรกๆ ที่เอาเทคโนโลยีไร้สาย Nearlink ของหัวเว่ยมาใช้ในเมาส์เกมมิ่งที่ spoil ให้ฟังเลยครับว่าลื่นไหลพร้อมชนกับเมาส์เกมมิ่งตัวท็อปได้เลยสำหรับตัวคีย์บอร์ดของเขานะครับ Zero 75 เนี่ยราคาออกมาอยู่ที่ 3,290 บาท ส่วนเมาส์ ML903 NearLink เนี่ยราคาอยู่ที่ 2,390 บาทครับ มาดู unbox กันเลยนะครับ หลังจากเปิดกล่องขึ้นมาเนี่ยสิ่งแรกที่จะเจอก็คือคีย์บอร์ดที่มาพร้อมกับฝาครอบกันฝุ่น โดยเขาจะมีสายมาให้ด้วยนะครับ เป็นสาย Type C to A อันนี้ไว้สำหรับใช้งานเสียบสายแล้วก็ชาร์จแบตไปในตัวด้วย ส่วนสวิตช์ครับก็มีสวิตช์สำรอง POM มีมาให้ 2 ชิ้น แถม lube เบื้องต้นมาให้แล้วด้วยนะครับ ถ้ามีปุ่มเสียก็เอาไปเปลี่ยนได้ทันทีเลยครับ ส่วนตัวเมาส์ของเขานะครับ แกะกล่องออกมาเนี่ยก็จะเจอกับคู่มือการใช้งานก่อนเลย และด้านในเนี่ยก็จะเจอตัวเมาส์ที่เขาใส่ซองกันฝุ่นมาอย่างดี มีสายเชื่อมต่อมาให้ แล้วก็จะมีตัว dongle สำหรับรับสัญญาณ 4K มาให้ด้วยครับ โอเคครับ ก็ขอพูดถึงคีย์บอร์ดก่อนเลยครับ กับ Thunderobot Zero 75 ตัวไซส์นะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นไซส์ 75% ดีไซน์เป็นแบบ Industrial Design ก็จะได้ feel คล้ายๆหนังไซไฟเลยครับ ตัว body เนี่ยรอบนอกจะมาในทรงสี่เหลี่ยมตัดมุมทั้ง 4 ด้าน ที่สามารถปรับระดับความสูงได้ 2 ระดับ โดยสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งมีสายและไร้สาย ซึ่งเขาจะมีช่องสำหรับเก็บ dongle มาให้ด้านบนเลย ส่วนด้านข้างจะมี knob โลหะที่ใช้ได้ทั้งเพิ่มลดเสียง และปรับเอฟเฟกต์แสงสีและสวิตช์สำหรับสลับการเชื่อมต่อครับ ซึ่งจุดเด่นของคีย์บอร์ดตัวนี้ก็คือ keycap แบบโปร่งแสงที่นอกจากจะมีลวดลายช่วยเสริม mood and tone ความเป็นไซไฟแล้ว ยังช่วยให้แสง RGB เนี่ยวิ่งลอดผ่านได้สวยกว่าเดิมอีกครับ ก็เรียกได้ว่าเหมาะมากๆสำหรับเป็นเซตคีย์บอร์ดสำหรับเกมเมอร์ เพราะว่าตัวนี้สวิตช์เขาครับมาแบบ linear ที่มีแรงกดที่น้อยมากๆ ตอบสนองกับการเล่นเกมได้อย่างรวดเร็ว ตัวสวิตช์ก็จะใช้วัสดุพลาสติก POM หรือว่า POM นะครับที่จะมีเนื้อนุ่มกว่าพลาสติกทั่วๆไป ทำให้สัมผัสการกดแต่ละครั้งจะนุ่มละมุนกว่าปกติ นอกจากนี้ก็ยังมีการประกอบแบบ gasket mount และมี flex cut ทำให้เวลาออกแรงกดเนี่ยก็จะมีความยวบเล็กน้อยครับ เหมาะกับใช้พิมพ์งานหรือว่าเล่นเกมติดต่อกันเป็นเวลานานๆได้เลย แต่ถ้าใครที่มีสวิตช์และ keycap ในใจอยู่แล้วเนี่ย ตัวนี้ก็รองรับการ Hot Swap ทั้ง 3 และ 5 pin ถอดเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับ และสำหรับคนที่กังวลว่าเสียงจะออกไปในทางเกมมิ่งคีย์บอร์ดด้วยหรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยครับว่าตัวนี้เสียงค่อนข้างแน่น และออกไปทางต๊อกตั้งแต่ออกจากกล่องเลย เสียงน่าจะถูกใจมหาชนแน่นอนครับ ยังไงลองฟังกันดูครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูตัวเมาส์กันบ้างนะครับ ชื่อรุ่นของเขาคือ ML903 NearLink ก็จะเป็นเมาส์สีขาวล้วนที่มีส่วนหน้ายาวเต็มมือ เหมาะกับการจับเมาส์ทุกรูปแบบเลย โดยเมาส์ตัวนี้ครับพื้นผิวเนี่ยก็จะมีความสากเล็กๆ ไม่ได้เรียบเนียนเหมือนเมาส์ตัวอื่นในตลาด ทำให้สามารถจับได้กระชับมือเข้ามือได้ตลอดเวลานะครับ ใครที่ชอบสัมผัสแบบไม่ลื่นมากน่าจะถูกใจเลยครับ ในส่วนของ feet เมาส์เนี่ยก็ให้มาเป็นแผ่นยาวด้านบน และแผ่นใหญ่ 2 มุมด้านล่าง ที่ค่อนข้างลื่นไหล smooth ไปกับแผ่นรองเมาส์ ตัวน้ำหนักก็กำลังดีที่ 69 กรัมเรียกได้ว่าเมาส์ตัวนี้ไซส์กำลังดีเหมาะสำหรับเกมเมอร์สาย control ที่ชอบสะบัดเมาส์ยิงครับ และอย่างที่บอกไปตอนต้นเลยครับว่านี่คือเมาส์ตัวแรกๆที่นำเทคโนโลยีไร้สาย Nearlink มาใช้ ที่เขาเคลมมาเลยว่าเสถียรและประหยัดพลังงานมากกว่า ถือว่าเป็นสเปคสำหรับสายแข่งเลยนะครับ เพราะว่าจัดเต็มด้วย polling rate สูงสุดถึง 8K เมื่อใช้งานแบบเสียบสาย สำหรับในด้านเสียงคลิกและสวิตช์การกดต้องบอกเลยว่าสายรัวปุ่มต้องชอบ เพราะสวิตช์ที่เขาใช้นะครับเขาใช้ Kailh Transparent ที่อึดทนทานพร้อมรองรับการกดถึง 100 ล้านครั้ง โดยจะมีจังหวะการคลิกที่เบาและตอบสนองกับแรงกดได้รวดเร็ว ที่สำคัญที่สุดก็คือเสียงไม่ดังมาก ก็ไว้ใช้แอบเล่นเกมตอนดึกๆได้เลยครับ โอเคสรุปกันเลยครับว่านี่คือ 2 คู่หูเกมมิ่งเกียร์ที่เหมาะกับเกมเมอร์ที่พร้อมเล่นเกมมากๆ เพราะทั้งคู่เนี่ยออกแบบมาให้ใช้งานได้ทันทีตั้งแต่แกะออกจากกล่องได้เลย ไม่ต้องไป mod ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมหรือว่าตั้งค่าอะไรให้มากมายครับ และเรื่องดีไซน์ก็สวยแล้วก็โดดเด่นมากๆครับ ส่วนเรื่องเดียวที่น่ากังวลก็คือตัว body สีขาวทั้งคู่เลยครับ เพราะผิวแบบนี้ทำให้เปื้อนได้ง่าย และต้องทำความสะอาดบ่อยๆครับ แต่โดยรวมแล้วทางทีมงาน mercular ก็กล้าการันตีเลยว่านี่คือของดีที่คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ 2 ตัวนี้นะครับ ทั้งเมาส์และคีย์บอร์ดเนี่ยพวกเราก็แนบลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วครับแต่ถ้าชอบคลิปรีวิวของเราครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel mercular ของเราด้วย เพราะว่า gadget ที่ใช่ ยังไงก็ mercular แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ